สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม อาร์ โอ เค นะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมจะมา <laughs> ทำรีวิวกิจกรรม วงล้อโชคชะตาเป็นวงล้อ รูปปั้นทองนะ ที่หวังจะได้มา ก็มีสิทธิ์ทั้งหมดในการหมุนนะ ห้าสิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ ตรงกล่องพวกนี้จะมีถึง แปดสิบ เลย วันนี้จะหมุนได้ ห้าสิบ ครั้งนะฮะ พรุ่งนี้ก็จะทำให้ถึง แปดสิบ นะครับ ก็ ห้าสิบ ครั้งในวันนี้ก็ สามหมื่น นะฮะ พรุ่งนี้อีก สามสิบ ก็เดี๋ยว เราดูกันนะครับ ว่าต้องใช้เพชรเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาวันนี้ก่อนนะครับ แต่ก็จะจบในคลิปเดียวนะ โอเค หมุน ห้ารอบไปเลยครับ ก็เดี๋ยวผมต้องไปปลดตรงนี้ก่อน อ่า ต้องปลดตรงนี้เผื่อใคร ที่แบบกลัว ว่าจะใช้ เพชรไป แบบมือลั่นนะ ก็มากดล็อกตรงนี้ได้เลย อย่างของผมเนี่ยก็กดล็อกไว้ แต่ถ้าทำวงล้อแล้วก็ มาปลดล็อกเลย เนี่ยกดล็อกปลดล็อก คล้ายๆกันฟังคล้ายๆกัน โอเคครับ หมุนรอบแรกฮะ เป็นหินฮะ สิบ ทองสิบนะฮะ เร่งฝึก สามชั่วโมงสี่ โอ้ ข้าวสิบ ทองสิบฮะ ไม่มีมาเลยนะครับ <laughs> เอ้ย ดูแล้ว รอบที่สอง ไม้สิบครับ ดาวทองหนึ่ง อ๋อ เร่งฝึกสี่ เร่งสร้างสี่ มาไหมเนี่ย ดาวทองหนึ่ง โอ้ ผมจะเสียดายกับสามหมื่นนี้ไหมเนี่ย เอาละครับ หัวทองมาหนึ่งแล้วฮะ โอ้ย เสียไป เก้าพัน หัวทองมาสองครับ อ่ะ มาสามครับรอบนี้ ตกหัวละพันนะ ตอนนี้ อ่า ผมตีราคาให้เป็นว่าหัวทองอย่างต่ำเนี่ยหัวละพันนะ ถึงจะคุ้ม หมดไป เก้าพัน ได้มาสามหัว <laughs> แต่ได้อย่างอื่นมา โอเค ก็ยังพอรับได้นะครับ โอ้ รอบที่สี่นะ <laughs> โอ้ ได้มาอีกหนึ่งครับ ได้เร่งนะฮะ รู้สึกเกลือๆไงไม่รู้ ซับอีกแล้วนะครับ ดาวทองนะฮะ ปั้นทองสามไม่ออกเลยเหรอ โอ้ โอเค ดาวทองสอง อันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์โอเคนะ สามพัน ได้มาสองหัว แล้วก็ดาวสองดาวทอง ตีรวมๆไป อ่ายัง <laughs> ลุ้นนะลุ้น ดาวทองครับ เร่งนะ อ๋อ ดาวทองนะครับ อีกมา อีกครั้งหนึ่ง ครั้งต่อไป เร่ง โอ้ย เร่งสร้างมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวก็แลกออกหมดอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเข้า เค วี เค โอ้โห ถี่ไปหรือเปล่า ทำไมมันจะอัปเดตแพทหรือไง คือ เลเวลสาระผู้ว่าการจะสามสิบหรือไง เอาให้ผมเนี่ย <laughs> บ่นนะ บ่นต้องบ่นหน่อย โอเค ครั้งที่ สี่สิบ นะครับ โอ้ย ขอจะออก ซับอีกแล้วอ่ะ อืม รอบนี้ได้มาสองฮะ ได้เร่งฝึก ต่อไปฮะ นี่ โอเค ขอสักสามได้ไหม รอบนี้ เออ เพิ่มอีกได้ไหม <laughs> โลภโลภ อ่า โอเค อันนี้ก็เป็น ห้าสิบสุดท้ายในวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็ หมุนต่อในวันพรุ่งนี้ โอ้ย หัวทองสามมาขอหน่อยได้ไหม เออ ได้อยู่ ดาวทองครับ เร่ง เร่งวิจัยมาทำไมผมปรุงไปแล้ว โอเค ได้เยอะอยู่นะ ก็ ก็ถือว่า สามหมื่น ได้มาเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวดูตรงนี้ด้วยนะ ได้รับ ห้าหัวทองครับ เป็นซับนะฮะ แล้วก็แปดหัวทอง แล้วก็มานี้อีกสิบหัวทองนะครับ เดี๋ยวเราต่อกันที่พรุ่งนี้เนาะ
เอาละฮะ อันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย อของวันที่สองไม่ได้ทำ ก็เลยยาวมาคืนที่สามไปเลยนะฮะ เหลืออีกสิบสองชั่วโมง แล้วก็อีก ยี่สิบ สามสิบ สามสิบรอบนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวขอเอาตรงนี้ก่อนนะ ไปเลย เป็นดาวทองนะครับ ห้าสปินนะฮะ ครั้งที่หนึ่ง หินเหรอ ดาว อ่ะ หัวทองครับ อุ้ย สามยังไม่แตกเลยใช่ไหมเนี่ย มาแล้ว โอเค สวยงามฮะ เป็นสี่ อืม ตก ไม่ถึง หนึ่งพันเลยเนี่ย ต่อหัว โอเคครับ ต่อต่อไปฮะ หกสิบแล้วนะ เหลืออีก เท่าไหร่ อ่า เป็นเร่งวิจัยนะครับ ดาวทองนะครับ หัวทองครับ อุ้ย เฉียดไปนิดเดียวเองนะฮะ โอ้ เร่ง อ่า เร่งฝึกครับ โอเค สปินต่อไป อุ้ย เร่งฝึกครับ หัวทองครับ ดาวทองนะ หัวทองครับสองแล้ว โอ้เลขวิจัยฮะ ก็ตกอืม หัวละพันห้าไปไม่ได้รวมอย่างอื่นนะอ่าเลขอันนี้อีกนะครับ เจ็ดสิบสามเดี๋ยวจะต้องไปเอาเพชรมาอีก หัวทองมาแล้ว ดาวทองสองครับ ดาวทองหนึ่งฮะ อุ้ยเฉียดไปเร่งสร้างมาเยอะอยู่นะเอ้ยเร่งฝึกมาเยอะอยู่นะ สามสิบสองโอเค เดี๋ยวไปเอาเพชรก่อนนะฮะ อีกสองครั้งนะครับเอาละครับมาดูกันเยอะ ไปแล้วเป็นเจ็ดสิบแปดกล่องแล้วนะ อีกสองกล่องจะได้แปดสิบดาวทองสองครับ หินโอ้เอามาทำไมเนี่ยโอ้ดาวทองสาม ดาวทองสี่ โอ้ยอ่ะสปินสุดท้ายครับ รอบนี้ ขอแบบหัวทองแบบหนักๆหน่อยดีกว่านะโอเค เฮ้ยโอ้ดาวทองสอง หัวทองหนึ่งครับมาแล้ว ดาวทองหนึ่งครับ หินนะฮะ โอ้หัวทองสองครับ หัวพันห้านะฮะ <laughs> โอเคมาดูที่ extra reward รางวัลพิเศษนะครับ นี่ก็ได้เป็นเร่งนะฮะ แล้วก็ กล่องแปดสิบได้เป็น หัวทองสิบนะครับ ตรงนี้ห้า แปดสิบสาม รางวัลพิเศษได้ประมาณยี่สิบสามปั้นทองนะครับเดี๋ยวมาคำนวณกันนะฮะโอเคครับก็คำนวณมาแล้วฮะ ได้สี่สิบสี่หัวทองหมุนไปแปดสิบสามรอบก็ รวมเฉลี่ยแล้วนะก็ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน เพชรนะครับ สี่สิบสี่หัวทองก็เฉลี่ยหารไปฮะแบบไม่รวมอะไรเลยรวมเอาแค่หัวทองมาหารอย่างเดียวนะ ก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพชรนะครับต่อหัว อ่าแล้วทีนี้เรามาดูความคุ้มค่าครับหนึ่งหมื่นอ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพชรเราได้เร่งได้ทรัพยากรได้ดาวทองตรงนี้ก็ มองแล้วตีไปอีกสักนิดนึง มูลค่าน่าจะได้ได้มาเป็นหมื่นอยู่นะไอ้ที่เอามาเนี่ยหลายเป็นหมื่นอยู่ ก็เอาเป็นว่าตกหัวละ แปดร้อยได้ไหมได้อยู่เนาะ แดร้อย เจ็ดร้อย ประมาณนี้ไหม เออ ก็ถือว่าคุ้มนะสำหรับหัวทองนะ สี่หมื่นเก้าพัน เพชร ถ้าใครไม่มีเหลือจริงๆ อย่าทำนะ เก็บไว้เป็นเพชร อ่า พวก พวกไอ้ แม่ทัพตัววงล้อโหดๆของตัวเองดีกว่านะครับ แต่สำหรับของคนที่อยากจะเอาหัวทองไปทำพวกแม่ทัพที่กิจผู้ว่าแล้วเราสู้ไม่ไหวนะ อันนี้ก็ช่วยได้อยู่นะ สี่สิบสี่ หัวทองผมก็โอเคในระดับหนึ่งเลย แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บเพชร อีกประมาณ สอง เดือนต้องเอาให้ได้ <laughs> จะทำฮาลาลเนาะ <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากผมนะครับ สำหรับวันนี้ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ